อร่อยจนน้ำตาไหล
เมนูนี้ของพี่ครับ อันนี้ไม่ใช่
ความจัดจ้าน
ปลาหมึกสดดีครับปลาหมึกสดดี
ด้าน
ผิดครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูอาหารของร้านแซ่บอินดี้นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่แนะนำเองเราจะให้นักดนตรีของร้านแซ่บอินดี้ของเราเนี่ยเป็นคนเลือกเมนูอาหารขึ้นมาชื่ออะไรกันบ้างครับผมแนะนำหน่อย
ป๊อตครับเล่นที่นี่วันจันทร์นะครับผม
น้องแจ็คครับ เล่นอยู่นี่วันวันอาทิตย์ครับ
ชื่อช้างครับเล่นที่นี่วันไหนไม่บอกครับเดี๋ยวเจ้าหนี้ตามทวงถูกครับ
โอเค
พี่ชายครับเล่นวันพฤหัสกับวันเสาร์ที่นี่นะครับวงแท็กเจอร์ครับ
จะให้เลือกคนละหนึ่งเมนูอยากกินอะไรเลือกมาในเมนูเลย
A few moments later.
เดี๋ยวเราลองมาชิมแต่ละอันกันเลยแต่ว่าให้คนสั่งเป็นคนชิม และแนะนำด้วย
เริ่มจากอ่อนนี่ไหม
ว่ารสชาติเป็นยังไงอ่านั้นเริ่มจากพี่ป๊อตก่อนก็ได้
ได้เลย
เริ่มจากพี่ป๊อตสั่งอะไรดิบแซ่บ ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยอันนี้ผมแนะนำเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอก
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ความจัดจ้านของของตัวน้ำจิ้มราดไปบนวัตถุดิบที่มันสดกรอบเนี่ยเคี้ยวอย่างถ้าถ้ามีไม้ตรงนี้ได้ยินเสียงเคี้ยวนะกรึบกรึบกรึบเลยนะ
หอมซอสมาก
ยอดเลย
ปลาสดมากบวกกับซอสน้ำจิ้มวาซาบิ
ปลาหมึกสดดีครับปลาหมึกสดดี
อร่อยไหมเป็นยังไงบอก
จากน้ำตาเลยอร่อยจนน้ำตาไหล
น้ำตาอร่อยจนน้ำตาไหลเปล่าเมื่อกี้วาซาบิเมื่อกี้
นอกจากเมียที่ทำน้ำตาไหลได้ก็มีวาซาบิด้วยน้ำตาเขา คำแรกนี่คือแบบกรุบละกรอบเลย
กรอบเลย
ไม่ใช่หนังหมูฟันนะแตก
จะบ้าเหรอ
กรอบกรอบ เมนูนี้อร่อยจริงครับเมนูนี้อร่อยจริง
ครับ
พอไหมพี่ชิ้นเดียวอ่ะ
หนังบนอะหนังบนมันกรอบด้วย
กรอบเลยใช่ไหมพี่
กรอบเด้งเลยหนังบนเลยสำคัญที่หนังบนนี่แหละ อืม ปลาหมึกอ่ะมันจะมีความเหนียวนุ่มอยู่แล้วข้างในเนี่ย
อ่า เป็นไข่
มีไข่
อืมไข่มันๆนะ
พี่แจ็คลอง
อ่ะแจ็คก่อนเลยแจ็คก่อนเลย
เป็นไงครับพี่
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อืม
เดินผ่านเนี่ยเอาแล้วมีปลาหมึก
ใช่
กรุบ
เด้งเด้ง
เด้ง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 
ดี
แต่ไม่เหนียวใช่ไหม
ไม่เหนียว ไม่เหนียวเด้งเด้ง
ถ้าเหนียวบอกได้เลยแต่จากการเชฟ แนะนำลูกค้า ชอบมากเลยอ่ะ ยัง
มันจะไม่ได้อีสานจัด มันจะไม่ได้อีสานจัด แต่ว่ามันจะมีความเป็นอีสานอยู่
อ่า
อ่าคนกินคนทั่วไปกินได้
ไปอินเตอร์อินเตอร์หน่อยอินเตอร์หน่อย
มีความนัวมีความนัวของอีสานอยู่
ใช่อ่าอินเตอร์อินเตอร์อีสานอินเตอร์
อ่าอินเตอร์หน่อยอีสานอินเตอร์หน่อย
ครับผม
อุ้ยหวานมาก
หวานหวาน
หวานผักหวานผักหวานเห็ดหวานอะไรเนี่ย หวานชื่นใจ
ผักหวานก็กรอบผักหวานก็กรอบ
ผักหวานมาก
แล้วแบบไอ้อย่างที่แจ็คบอกเวลาปีมดแดงเวลาไข่ที่มันแบบมันแตกในปากอ่ะ
จะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
เฮ้ยจริงๆนะนั่นคือตอนที่อร่อยที่สุดของการกินไข่มดแดงนะ
ฟินฟิน
อืม เนื้อผักหวานมันกรอบมาก
เอามาอีกนี่
ถ้าให้เชียร์ให้เชียร์อ่ะพี่ชายพี่ชายตามโส
นี่แน่นอนเลย
อ่า
โอ้หนึ่งอยู่แล้วอยู่ในหัวพี่อยู่แล้ววันนี้
ดูจากดู ดูจากปริมาณก็น่าจะเป็นที่หนึ่งแล้วแหละครับอันนี้ผมให้สามชั้นของผมครับผมเพราะผมชอบทานหมูสามชั้น
ของแจ็คฮะแจ็ค
แจ็คแจ็ค แจ็คอะ
แยกกันนี้ครับ
ของแจ็คคือตั้งใจสั่งแล้วก็เคยกินมาด้วยแล้วก็ชอบไข่มดแดงด้วย
เฮ้ย เชียร์ของตัวเองเนี่ย
ใช่
ชอบอาหารชั้นสูง
อันนี้แนวสมุนไพรสมุนไพร
อันนี้ต้องกินตอนแบบตอนที่เมาแล้วอ่ะแบบ
แต่อร่อยจริงนะ
โซนร้อนๆนะมันลงคอ
สดร้อนๆอ่ะเอออันเนี้ยอันนี้อร่อยอันเนี้ยโอเคเลย
สดร้อนลงคอ
หรือกำลังกึ่มๆนี่โอเคเลย
สั่งตาหว่าง
ผมเลือก นี่
ผักหวานไข่มดแดง คือมัน
เด็ดจริง
มัน
ตอนเนี้ยเมื่อกี้ช่างสองจิตสองใจว่า
ว่า
นี่หรือนี่นี่หรือนี่เออ
สามชั้นหรือว่า อ่า
โอ้มันคนละขั้วเลยนะ
แต่พอแบบ
แต่พอได้กินเป็นไงพี่
เด็ดจริงเพราะว่า
มันชุ่มคอใช่ไหม
โห
สุดยอดนะ
เหมาะกับการซดโล่งคอ
อ่าแน่นอนอร่อยทุกอย่าง
อ๋อ
ไม่มีอะไรไม่อร่อย อี พี หน้าอาจจะไปเป็นเมนูอื่น เราจะให้คนอื่นมาช่วยแนะนำอีก ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยว
อ้าวใช่ใช่โอ
ไป วันนี้ขอบคุณมากทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
้